กราบสวัสดีครับ มาพบกับ Rin Rider อีกเช่นเคยนะจ๊ะ อันนี้ก็ จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กับ อ่าแม่บ้านนะ ก่อนจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคเราไปกันเลยโอ้ โอ้ยอากาศนี่ขนาดแดดออกนะประมาณสักสี่โมงสี่โมงเช้า ยัง ยังรู้สึกว่าหนาวนะ อากาศหนาวพอสมควรนะครับผม ยัง มันไม่เชิงหนาวนะมันเย็นนะแต่ถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์โต้ลมไปเรื่อยๆก็คงจะ เอ่อรู้สึกหนาวขึ้นมานะครับ โอ้วันนี้รถเยอะจังเลย ปกติซอยเส้นนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับส่วนมากจะมีแค่รถบรรทุกอย่างเดียวนะ โอ้โห พอเลี้ยวโต้ลมมาเนี่ยรู้สึกได้เลย นะครับช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ใครไปไหนกันบ้างนะ ส่วนส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับผม โอ้โหลมแรงนะ ไม่ได้ไปไหนเลย ก็อยู่กับเจ้าเฝ้ากับเรือนนะจ๊ะโอ้โหงานก็ไม่มีทำชีวิต โอ้โหเย็นนะ หนาวหนาวหนาว พระเจ้า โอเคใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าร้านจะเปิดไหมวันนี้ โอ้โห โอเคเปิดนะจ๊ะวันนี้เปิด หนาวมาก ถึงร้านแล้วนะจ๊ะ ถึงร้านแล้วนะครับผมโอเค ซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน เอา ห่อกลับบ้าน เส้นเล็ก เส้นเล็กสอง เส้นหมี่หนึ่ง เอ้ยเส้นหมี่สองดีกว่าเส้นหมี่สองเส้นเล็กสอง ครับ ครับผม
โอเคเราก็ซื้ออ่าก๋วยเตี๋ยวที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มุ่งหน้ากลับกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไปกันเลย ช่วงนี้ไม่กล้าเข้าโค้งแรงนะครับเพราะว่า อากาศมันหนาวนะ เดี๋ยวกลัวไปนอน คุยกับยางมะตอยนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังนะครับไม่ ไม่งั้นเป็นแผลถลอกมาอากาศหนาวๆนี่รับรองได้เลยนะครับ ปวดมาก ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ครับก็ในช่วงหน้าหนาวนี้ก็ ฝากดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ออกไปไหนก็อย่าลืมนะครับ ปิดแมส แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างมือกันบ่อยๆทุกคนนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับผม ก็ ช่วงหน้าหนาวนี้ก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ